ก็อาจารย์ชวนมานะคะ อาจารย์ชวนมาอยากให้มาดูงานค่ะ ว่าการตัดผมเนี่ย barber เนี่ยทำยังไงเทคนิคการตัดของช่างหลาย ๆ คนของอาจารย์หลาย ๆ ท่านค่ะ ว่าอาจารย์หลาย ๆ ท่านเนี่ยมีเทคนิคแตกต่างกันยังไง การใช้กรรไกรแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพเนี่ยควรใช้แบบไหนประมาณนี้ค่ะ
I know you told your friend you're not.
ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นช่างค่ะ แต่ว่า ก็ทำร้านไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ค่ะ ได้ความรู้กลับไปมากเลยค่ะ แล้วก็เทคนิคส่วนตัวเนี่ยคือตอนนี้ยังเฟดไม่ค่อยเป็น ยังไม่ค่อยเก่งก็แบบก็ดูๆอะค่ะ แล้วก็ว่าจะหัดกลับไปหัดทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ
ชื่ออาจารย์ลีนานะคะ ก็มาจากวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลนะคะพอดีว่าได้รับแจ้งจากอาจารย์ป๊อกนะคะ ที่จะให้มาร่วมงานในวันนี้ ก็เวลามาแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ความรู้ หรือว่าได้เกร็ดเล็กๆน้อยๆตรงนี้เยอะมากแล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือได้เรียนรู้ของเรื่องการใช้แบตเตอรี่นะคะ ถ้าถามว่าดีไหมคือด้วยความรู้สึกอะก็คือเห็นในการสาธิตในการโชว์เนี้ยก็คือมีความรู้สึกว่าเราชอบเราภูมิใจที่เราได้มา ก็คือวันนี้ก็คือดีใจมากที่เราได้มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทยูเนียนนะคะ คือผลิตภัณฑ์ของยูเนียน แล้วก็สถานที่นะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆวันนี้ก็ได้นำนักเรียนของแผนกเสริมสวยของวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลเนี่ยคือมาร่วมงานด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็เป็นของสารพัดช่างลพบุรีนะคะ ที่มาร่วมงานก็ ขอขอบคุณค่ะ ในความที่ เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ความรู้ตรงนี้นะคะ ก็มีคราวหน้าถ้ามีอีกถ้ามีโอกาสก็คือจะมาร่วมงานอีกค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
I know you told your friend you're not okay.
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์บังไทยสยามนะครับ จบ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์บังไทยสยามนะครับ ปัจจุบันก็จะเป็นอาจารย์สอนในเรื่องของการตัดผมชายจะเป็นเบสิกพื้นฐานที่จะไปต่อยอดกับความเป็นสากลให้สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้กับหมายเลข 095 089 0873 นะครับแล้วก็มีอะไรก็สามารถสอบถามกันมาได้เกี่ยวกับเรื่องของ barber เรายินดีตอบได้หมดเพราะว่าประสบการณ์ตรงนี้มากกว่า30 ปีนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> สำหรับวันนี้สิ่งที่มาสอนคือ 1. สร้างแรงบันดาลใจให้กับช่างรุ่นใหม่ๆพร้อมที่จะรับมือกับการเป็นช่างในอนาคต แนวคิดแนวการสอนต่างๆสำหรับการเริ่มต้นการเป็นช่างแบบ 100% ครับสำหรับน้องๆใหม่ๆนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือ 1 เราจะต้องวิเคราะห์ก่อน
เดี๋ยวไม่มีให้เขา
วิเคราะห์อะไรบ้าง วิเคราะห์เส้นผม
อันนี้เขาเรียกอะไร
โครงสร้างของกะโหลก แล้วก็ความต้องการของลูกค้า
แปรงปัด
และหลังจากนั้นเราจะรู้ปัญหา ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือ ถ้าบางครั้งลูกค้าต้องการอยากได้แบบนี้แต่มันไม่ได้เราก็ต้องแนะนำถูกต้องไหมครับ อย่าเลือกคำที่แบบได้ครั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 บอย่าใช้คำนี้เด็ดขาด
อย่าอย่าอย่า
อย่า
กับการไปฆ่าตัวเองผมบอกเลยนะ
ถูกถูกถูกวันนี้จะเป็นเบสิกทั่วๆไปสำหรับลักษณะของการทำงานเป็นรองทรงมาตรฐานนี่แหละมันเกี่ยวกับระบบของการทำงานขั้นตอนของการทำงานมากกว่าที่นำเสนอให้ในวันนี้
ก็คือส่งง่ายๆไม่ได้ยาก
ใช่เพราะมันเป็นเบสิกสำหรับอาชีพเราโดยเฉพาะดังนั้นมาตรฐานตรงนี้ที่จะเป็นมาตรฐานจริงๆเนี่ยมันสามารถไปต่อยอดได้หมดไม่ว่าคุณจะไปในรูปแบบไหนทิศทางไหนสำหรับ แฟชั่นทรงผมมันก็ต้องอยู่ในส่วนของมาตรฐานเทคนิคนะเทคนิคในการกันขอบที่ใช้คม 1. รู้จักมุม รู้จักการวางของมุมนะและเส้นระหว่างตรงนี้เพียงแค่ยกตูดแบตเตอรี่ขึ้น ปกติถ้าเราจะทำกันอย่างนี้ตั้งอย่างนี้ใช่ไหมให้ยกขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ตั้งค่อมตั้งเบาๆตั้งเบาๆอันนี้ผมบอกเลยว่าผมก็เพิ่งจะกันตัวนี้ครั้งแรกเหมือนกัน ขอบคุณพี่เล็กมากที่ให้เกียรติครับ บริเวณตรงกลางศีรษะถ้าผมบางลูกค้าก็จะเลี้ยงให้ยาวถูกต้องไหม พอมันยาวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันแบนถูกต้องไหมครับดังนั้นเราจะต้องตัดและไล่ texture จากตรงกลางเพื่อให้ตรงกลางมันมีความหนา เกิดขึ้น ถามว่าต้องสั้นไหมก็ต้องดูความให้มันพอดีให้มันเชื่อมต่อกันไป เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับช่างใหม่ๆนะครับ ความรู้มันมีมากมายเหลือเกินในยุคนี้ในสมัยนี้ดังนั้นความรู้พวกนี้คุณสามารถต่อยอดและสามารถหาได้เองด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเป็นช่างที่จะต้องไปพัฒนาต่อคือความอดทนความขยันอันนี้สำคัญสำหรับอาชีพช่างตัดผมครับ
สวัสดีครับ ผมจำกดฟาเธอร์ครับ เปิดร้านอยู่ลาดพร้าว 71 ครับ อ๋อ วันนี้ผมตัดเป็นทรง taper fade เพราะผมได้โจทย์มาคือ ออกแบบให้ลูกค้าให้เข้ากับลูกค้า แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบเขาหน่อย โจทย์ก็ไม่ได้ยากครับก็พื้นฐาน แต่ว่าต้องตีโจทย์ให้ออก เพราะลูกค้าเป็นคนที่แบบว่ามีแก้ม ผมเลยเลือกตัด taper fade เพราะเขาไม่อยากได้ขาวมาก แล้วเราก็จะตัดให้หน้าเขา shape ขึ้น ก็ดูจากรูปหน้าแล้วก็ ทรงผมเขาตอนนี้หน้าเขาเป็นคนมีแก้มนะฮะ
อ่า
เราจะทำให้หน้าเขา shape ขึ้น ด้วยการแบบว่าเราจะไถตรงนี้ แล้ว fade ช่วยด้านล่างหน่อย
อ่า
fade ก็คือการไล่เงา
ไม่ไม่ไม่
ไล่เงาแต่ว่าเขามีจอนเราก็จะแบบว่าไถออกไปเลย
อันนี้มันจะเป็นงานคืองานออกจะเป็น modern นิดนึงมันจะมีการ fade ด้านข้างนิดนึง และผมด้านบนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงลักษณะลูกค้าและลูกค้าตอนนี้มาแสกกลางใช่ไหมครับบางทีลูกค้าอยากเปลี่ยนโอกาสบ้างอยากเปลี่ยนทรงบ้าง ไม่อยากได้แล้วแสกกลางเนี่ยอยากได้ดีไซน์ใหม่คือการออกแบบดีไซน์จะเป็นการมีการ
ครับ
fade ขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ร่วมสมัย
fade ขึ้นร่วมสมัยแล้วก็การซอยนี่คือจะตัดออก
อยากปัดอยากเซตให้ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลย ด้านบนเราก็ซอยให้เข้าทรงเผื่อเวลาแบบอยากเซตไม่อยากเซต แล้วพอจบงานผมก็เลยเซตเป็นทรง side part pompadour
We're built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.
ผมอาจารย์โรจน์กูไง hair stylist นะครับปกติทำร้านอยู่ที่ปัจจุบันนะทำร้านอยู่ที่นครสวรรค์ชื่อว่าร้าน EQ อยู่สาขา ตลาดศรีนคร วันนี้เป็นการตัดผมทรงมูเลตยาวแนวแฟชั่นเกาหลีก็จะมีการตัดซอยและก็เป็นการทำไฮไลท์บวก lowlight ผสมเพื่อให้ ดูผมเนี่ยมีเขาเรียกว่าให้มีสีสันมีแฟชั่นขึ้นมาเป็นแฟชั่นใน สไตล์เกาหลี ก็ค่อนข้างยากครับเนื่องจากในแบบเราผมค่อนข้างหนาและหยักโศกการที่เราจะทำให้ผมเนี่ย มัน balance กับทรงเนี่ย มันจึงต้องคือการออกแบบการดีไซน์ทรงให้มัน เป็นรากทรายให้มัน smooth soft ให้ผมมัน swan บินเพื่อว่าการวางสีเนี่ยมันจะดู smart กัน smooth กัน มันก็ตอบโจทย์ค่อนข้างยากแต่ก็ออกมาดีครับผม อยากจะฝากน้องๆช่างผม รุ่นใหม่นะครับ การทำเคมีเนี่ยการตัดซอยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ หนึ่งเลยการเรียนเคมีเนี่ย มันสามารถมันต่อยอดพัฒนา อาชีพของเราพัฒนารายได้ของเราพัฒนาคุณค่าร้านของเราให้มันมียอด เข้ามาได้ดีมากการไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสีการดัดการยืด ผมอยากแนะนำให้ช่างรุ่นใหม่ทุกคนได้เรียนรู้เพื่อต่อยอด คุณค่าในร้าน ให้มันมีให้คืออัปเกรดตัวเองขึ้นมาเพื่อว่าเราจะไม่จำเป็นต้องไปยืนตัดหัวละร้อยหัวร้อยเมื่อมีการทำสีขึ้นมาเราเมคสีได้เราดัดได้เราทำไฮไลท์ได้เราก็เรียกมูลค่าของราคาได้ ผมยังอยากฝากน้องๆรุ่นใหม่ช่างรุ่นใหม่เลย ให้เรียนพวกเคมีไว้เพื่อไม่ใช่เพื่อใครเพื่ออนาคตตัวเราเองขอบคุณครับ
ก็สำหรับผมวันนี้ที่ตัดนะครับ ก็จะเป็นงาน fade ด้านล่าง เป็นส่วนล่างจะเป็นการตัด fade แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นลักษณะที่โชว์วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเซตมากกว่า แทบจะไม่ได้ตัดด้านบนอะไรเท่าไหร่ ที่ผมสอนด้านล่างก็จะเป็นการ fade ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ขาวเป็น fade zero ไปจนถึงเบอร์1ก็เป็นขั้นตอนวิธีการทำงานในสไตล์ของผม ก็รู้สึกโอเคครับ รู้สึกดีใจที่เห็นน้องๆในวงการช่างตัดผมของเราครับ มีการตื่นตัวที่อยากจะเรียนรู้อยู่ตลอดทำให้มันจะช่วยการยกระดับของวงการช่างตัดผมบ้านเราอะครับ ให้มันเก่งมีฝีมือสู้กับต่างชาติได้ครับ แล้วก็รู้สึกดีมีความสุขที่ได้มาถ่ายทอดในเทคนิคส่วนตัวที่เราได้สะสมวิชามาครับผม
ในความเป็นจริงแล้วช่างในปัจจุบันสมัยนี้การเป็นช่างไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่มันอยู่ที่ว่าใครที่เป็นแล้วจะเป็นได้สมบูรณ์แบบมากกว่ากันกับอาชีพช่างตัดผมครับ